ปัจจุบัน คนไทยบริโภคน้ำนมกันมากขึ้น โดยน้ำนมที่นิยมบริโภคคือนมโค ซึ่งผลิตกันออกมาในรูปแบบที่หลากหลาย การเลี้ยงโคนมจึงมีการเลี้ยงอย่างกว้างขวาง สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยง ไม่แพ้การทำการเกษตรอื่นๆ แต่ยังมีสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง ที่ให้น้ำนมเช่นเดียวกับโคนม นั่นคือแพะนม แพะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็ก มีระบบการย่อยอาหารเหมือนกับกระบือและโค สามารถใช้ประโยชน์จากอาหารหยาบได้ดี แพะเป็นสัตว์ที่มีอายุการให้ผลผลิตเร็ว กินอาหารได้หลายชนิด ปรับตัวได้ดีแทบทุกสภาพภูมิประเทศ ทนทานต่อโรค และใช้ต้นทุนในการเลี้ยงต่ำ แพะนมจึงเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่ง พันธุ์แพะที่มีเลี้ยงในประเทศไทยมีหลายพันธุ์ เช่น แพะพันธุ์พื้นเมืองในประเทศไทย เป็นแพะที่มาจากประเทศอินเดียหรือปากีสถาน มีรูปร่างใหญ่กว่าแพะทางใต้ ส่วนแพะทางใต้ของประเทศไทยมีขนาดเล็ก มีสายพันธุ์เดียวกับแพะพื้นเมืองของมาเลเซีย คือพันธุ์แกมบิงกัจจัง มีความสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร มีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัม ลักษณะทั่วไปมีสีดำหรือสีน้ำตาล หรือน้ำตาลสลับดำ อาจพบมีสีขาว เหลือง หรือด่าง ให้ผลผลิตทั้งเนื้อและนมต่ำ พันธุ์เฟรนช์แอลไพน์เป็นแพะพันธุ์นมที่มีถิ่นกำเนิดจากฝรั่งเศส มีทั้งมีเขาและไม่มีเขา ขนสั้น มีสีต่างๆกัน เช่น สีฟาง น้ำตาล เทา ดำ อาจมีจุดขาวหรือดำปนกัน พันธุ์ซาแนน เป็นแพะพันธุ์นมที่มีขนาดใหญ่ ให้นมได้มากที่สุด มีถิ่นกำเนิดจากสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนมากไม่มีเขา ใบหูชี้ไปด้านหน้า มีขนสีขาวหรือครีม มีจุดดำที่จมูก ใบหูหรือเต้านม ขนสั้น ให้ผลผลิตน้ำนมสูง จนได้รับฉายาว่า ราชินีแห่งแพะนม พันธุ์ท็อกเกนเบิร์ก เป็นแพะพันธุ์นมที่มีถิ่นกำเนิดจากสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนมากไม่มีเขา สีขนมีตั้งแต่สีเทาแกมเหลืองจางๆ ไปจนถึงสีช็อกโกแลต หูมีสีขาว มีลายขาวยาวจากปากถึงตา ขาและบั้นท้ายขาว พันธุ์แองโกลนูเบียน เป็นแพะพันธุ์กึ่งเนื้อกึ่งนม ที่ปรับปรุงพันธุ์มาจากแพะพันธุ์นมและแพะพันธุ์เนื้อ จึงมีหลากหลายสีตั้งแต่ดำ น้ำตาล ครีม และพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ น้ำหนักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม พันธุ์บอ เป็นแพะที่มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาใต้ มีลำตัวสีขาว หัวและคอมีสีแดง ใบหูโปรกยาว เป็นพันธุ์ที่มีรูปร่างขนาดใหญ่ เป็นแพะพันธุ์ที่ให้ผลผลิตทางด้านเนื้อ แพะพันธุ์แบล็กเบงกอล เป็นแพะพื้นเมืองของสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศ ให้ทั้งเนื้อและหนัง เลี้ยงมากในแถบประเทศสาธารณรัฐบังคลาเทศและอินเดีย ลักษณะทั่วไปมีสีดำหรือน้ำตาล มีเขาทั้งเพศผู้และเพศเมีย มีใบหูเล็กสั้น และตั้งชี้ไปข้างหน้า เป็นแพะขนาดเล็ก สูงประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ลักษณะและวิธีการเลี้ยงแพะโดยทั่วไป สามารถจัดแบ่งออกได้เป็นสี่แบบด้วยกันคือ หนึ่ง การเลี้ยงแบบผูกล่าม การเลี้ยงแบบนี้ใช้เชือกผูกล่ามที่คอแพะ แล้วนำไปผูกให้แพะหาหญ้ากินรอบบริเวณที่ผูก โดยปกติเชือกที่ใช้ผูกล่ามแพะมักมีความยาวประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร การเลี้ยงแบบนี้ ผู้เลี้ยงจะต้องมีน้ำและอาหารแร่ธาตุไว้ให้แพะกินเป็นประจำ ในเวลากลางคืนก็ต้องนำแพะกลับไปเลี้ยงไว้ในคอก หรือเพิงที่มีที่หลบฝน การผูกล่ามแพะควรเลือกพื้นที่ที่มีร่มเงาที่แพะสามารถหลบแดดหรือฝนไว้บ้าง การเลี้ยงแบบปล่อย การเลี้ยงแบบนี้ เกษตรกรมักปล่อยแพะให้ออกหากินในเวลากลางวัน โดยเจ้าของจะคอยดูแลตลอดเวลาหรือเป็นบางเวลา ลักษณะการเลี้ยงแบบนี้เป็นที่นิยมเลี้ยงกันมากในบ้านเรา เพราะประหยัด เกษตรกรไม่ต้องตัดหญ้ามาเลี้ยงแพะ การปล่อยแพะให้ออกหากิน อาจปล่อยในแปลงผักหลังการเก็บเกี่ยว หรือปล่อยให้หากินหญ้าในสวนยาง แต่ต้องระวังอย่าให้แพะทำความเสียหายให้แก่พืชที่เกษตรกรเพาะปลูกไว้ ทั้งนี้เพราะแพะกินพืชได้หลายชนิด การปล่อยแพะออกหากินไม่ควรปล่อยในเวลาที่แดดร้อนจัดหรือฝนตก เพราะแพะอาจเจ็บป่วยได้ การเลี้ยงแบบขังคอก การเลี้ยงแบบนี้เกษตรกรขังแพะไว้ในคอก รอบๆคอกอาจมีแปลงหญ้าและมีรั้วรอบแปลงหญ้าเพื่อให้แพะได้ออกหากินในแปลง บางครั้งเกษตรกรต้องตัดหญ้าให้แพะกินบ้าง ในคอกต้องมีน้ำและอาหารข้นให้กิน การเลี้ยงวิธีนี้ประหยัดพื้นที่และแรงงานในการดูแลแพะแต่ต้องลงทุนสูง การเลี้ยงแบบผสมผสานกับการปลูกพืช การเลี้ยงแบบนี้ทำการเลี้ยงได้สามลักษณะที่กล่าวข้างต้น แต่การเลี้ยงลักษณะนี้เกษตรกรจะเลี้ยงแพะปะปนไปกับการปลูกพืช เช่น การปลูกยางพารา การปลูกปาล์มน้ำมัน และปลูกมะพร้าว ในภาคใต้ของประเทศไทย มีเกษตรกรจำนวนมากที่ทำการเลี้ยงแพะควบคู่ไปกับการทำสวนยาง โดยให้แพะหากินหญ้าใต้ต้นยางที่มีขนาดโตพอสมควร การเลี้ยงแบบนี้ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ข้อดีของซาแนนที่เราเลือกเพราะว่าหนึ่งด้วยใจที่เป็นคนชอบลักษณะสายพันธุ์แล้วก็สี แล้วก็ซาแนนเป็นแพะพันธุ์นมที่ให้อายุของการให้นมค่อนข้างสูงถึง สองร้อยถึงสามร้อย ต่อรอบ หรืออาจจะมากกว่านั้น แต่ใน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 รอบของของ lactation ของของนมเองน่ะไม่ควรจะเกินร้อยกว่าวัน ซาแนนจะเป็นลักษณะสีขาว เต้านมใหญ่ หัวนมเรียว แล้วก็หูหูตั้ง คอยาว การอัตราให้ลูกก็ตกประมาณสองคอกต่อหนึ่งต่อหนึ่งรอบ ลักษณะของพ่อพันธุ์ที่ดีนะคะหนึ่งควรจะเป็นลักษณะของพ่อพันธุ์ที่มีโครงสร้างสมบูรณ์ ทั้งรูปร่างลักษณะการการให้น้ำเชื้อ หรือเขาเรียกว่าอะไรความความความสมบูรณ์พันธุ์ และแม่แม่พันธุ์ก็ต้องสูงระยะระยะของเราที่เราเลี้ยงการเป็นแม่แม่แม่พันธุ์ที่ดีนะคะคืออย่างน้อยๆของการให้ลูกดีเนี่ยอายุน่าจะเมินสักประมาณปีครึ่งหนึ่งปีถึงปีครึ่ง อัตราการตายก็น้อยลง การตั้งฟาร์มทำเลเป็นเป็นองค์ประกอบสำคัญหนึ่งทิศทางลม ทิศทางลมคือเอ่อโครงสร้างของโรงเรือนเนี่ยควรหันไปทางที่ลมสามารถพัดผ่านถ่ายเทได้สะดวก แสงแดดเข้าออกได้ทั้งเข้าและออกเพื่อเวลาการทำความสะอาดเนี่ยแดดส่องถึง เพื่อลดภาวะของการ ของกลิ่น แล้วก็สุขภาพ มันจะเป็นผลต่อสุขภาพของสัตว์ด้วยค่ะ โรงเรือนตามเกณฑ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคิดว่าน่าจะอยู่ที่ความเหมาะสม แล้วก็การจัดการของแต่ละฟาร์ม ก็คือยกพื้นสูง นะคะ จากจากพื้นดินถึงตัวหลังคาเนี่ยประมาณสามเมตรห้าสิบ แล้วก็เป็นพื้น พื้นพื้นสูง ใต้ถุนพื้นก็เทด้วยปูน นะคะ แล้วก็แบ่งห้องเป็นแบ่งเป็นแม่แม่แพะตั้งท้อง แม่แพะ เตรียมคลอด ลูกแพะหย่านม แล้วก็ห้องเตรียมคลอด แล้วก็ห้องรีดนม อุปกรณ์ของการทำฟาร์มนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง บ่อน้ำยาทางเข้าเพื่อจุ่มเท้า รองเท้าบูท รางหญ้า รางอาหาร เกลือแร่ น้ำดื่ม ทุกตุทุกส่วนเนี่ยจะต้องมีให้เพียงพอสำหรับปริมาณแพะอย่างเพียงพอ เพื่อ ป้องกันการแพะแย่งอาหาร แล้วส่วน อื่นๆ เช่น ถังน้ำสำหรับ ข้างบนโรงเรือนต้องมีเตรียมให้เพียงพอเช่นกัน นะคะ หญ้าเป็นหญ้าที่เราปลูกไว้ให้ เป็นพันธุ์แพงโกล่าซึ่งมีโปรตีนอาหารเพียงพอประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อเสียของแพงโกล่าก็คือว่า ปริมาณเอ่อลำต้นมันจะเล็ก มันต้องใช้ต้องใช้อาหารเสริม อาหารเสริมที่เราให้ก็เป็นอาหารข้นของวัวนม เปลือกถั่วเหลือง ต้นสับปะรดแอ้ ข้าวโพดอ่อน เป็นต้นค่ะ แพะเราจะแบ่งเป็น ลูกแพะ หย่านม แพะรุ่น แพะเตรียมเป็นแม่พันธุ์ทดแทน ลูกแพะหย่านม เราจะให้กินนมอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งถึงอายุ สามเดือน ถึงจะเริ่มแยกอย่างเป็นเป็นเอกเทศโดยไม่ให้อยู่ไม่ให้อยู่กับแม่ แต่ช่วงก่อนหน้านั้นก็มีอยู่กันเป็นรอบๆ โดยที่เราจะ ช่วงที่เราจะรีดนม แม่แพะเนี่ย เราจะแยกลูกแพะในช่วงกลางคืน แล้วจะให้เจอแม่ตอนที่หลังจากรีดนมแล้ว เราจะให้เจอกันเพื่อให้ลูกสามารถได้ดื่มนมแม่ สอง ลูกแพะขุน เราก็จะมีอาหารสำหรับลูกวัวขุน เอามาใช้เป็นทดแทนเป็น แทนอาหารของแพะ ถ้าเป็นอาหารแพะโดยตรงราคาค่อนข้างสูง เราก็จะประยุกต์ตรงที่ว่าอาหารไหนทดแทนกันได้ในโปรตีนเท่ากัน ก็จะเป็นโปรตีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วแม่แพะสำหรับ เตรียมเป็นรุ่นทดแทน ก็จะใช้อาหารโปรตีนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อปรับโครงสร้าง แม่แพะที่จะเริ่มผสมพันธุ์ของที่ฟาร์มจะเริ่มที่อายุประมาณหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งเริ่มให้ผสมพันธุ์นั่นเพราะนั่นหมายถึงว่าเราดูโครงสร้างเขาให้สมบูรณ์เต็มที่ เพื่อลดการสูญเสียโครงสร้างเขาต้องสมบูรณ์ หลังจากผสมพันธุ์ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวัน แม่แพะจะคลอดลูก แล้ว เราจะให้ลูกแพะ กินนมเหลืองหนึ่งอาทิตย์หลังจากคลอด สิบห้าวันหลังจากนั้นถึงจะเริ่มรีดนม แม่แพะเอาไว้เพื่อ จำหน่ายเป็นผลผลิตของฟาร์ม ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะเป็นน้ำหนึ่งส่วนหนึ่งจะเป็นน้ำนมดิบ แช่แข็ง สอง น้ำนมพาสเจอไรส์ สามเราเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ก็ ถือว่าค่อนข้างครบวงจรค่ะ การจัดการเราจะแบ่งเราจะแบ่งสัดส่วนของฟาร์มออกเป็นส่วนหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งไร่กว่าเราแบ่งในการทำเป็นฟาร์ม สามไร่เราปลูกหญ้า เป็นหญ้าโปรตีนสำหรับแพะ ส่วนที่เหลือจะเป็นหญ้าที่ขึ้นตามธรรมชาติ โดยโดยที่เราตัดผสมผสานให้กินกับหญ้าแพงโกล่า อีกหนึ่งส่วนเราแบ่งเพื่อทำเป็น แปลงผสมผสานของเรา แล้วก็เป็นห้องทำผลิตภัณฑ์อีกประมาณ ห้าสิบตารางวา ที่ฟาร์มจะทำลักษณะเฉพาะตัวอย่างเช่นเราตัดท่อ พี วี ซี มาแล้วก็ mark หมายเลขเป็นลำดับว่าแพะตัวนี้เป็นตัวที่สิบแปดของฟาร์มเอ้ยแปดสิบสามของฟาร์ม เบอร์เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ประจำฟาร์มอันนี้จะเป็นเบอร์หูที่กรมปศุสัตว์ มาใช้มาเจาะให้ตอนที่เวลาได้ครบหนึ่งปีในการเจาะเลือดโรคแท้งติดต่อเพราะฉะนั้น เบอร์หูกับเบอร์ตัวจะต้องตรงกัน เป็นเครื่องหมายที่เราจะต้องรู้ว่าหมายเลขแปดสิบสามเบอร์หูคือเบอร์อะไรค่ะ อุปกรณ์ก่อนนะอุปกรณ์สำหรับการรีดนมประกอบด้วยถังน้ำ สองถังถังอาหารหนึ่งถัง น้ำยา ซี เอ็ม ที สำหรับ เช็คเต้านมอักเสบ น้ำยาเคลือบหัวนม ผ้าขาวผ้าสะอาด หลังจากนั้นเราก็จะนำแม่แพะที่เราให้อยู่ที่เราให้ลูกเขากินแล้วสิบห้าวัน เราก็นำขึ้นแท่น รีเอ่อเช็ดตั้งแต่ขาหน้าไปยันขาหลังถึงขาถึงขาหนีบใน เช็ดด้วยน้ำอุ่นหนึ่งรอบ แล้วก็เอามาทำความสะอาดใหม่ เช็ดซ้ำ พอเช็ดให้แห้ง เช็ดซ้ำเสร็จแล้วก็จะเช็ดด้วยผ้าให้ผ้าแห้งอีกหนึ่งรอบเพื่อไม่ให้มีเศษน้ำเศษสกปรกตกลงไป ถุงมือเราต้องใส่ให้พร้อม รีดน้ำนมทิ้งก่อน สองครั้ง เพื่อให้ไขที่ติดอยู่ตรงหัวนมเนี่ยหลุดออก รีดลงในภาชนะลงในถ้วยสแตนเลสที่เราเตรียมไว้เป็นผิวเรียบ สำหรับที่นี่เราใช้ถ้วยเล็กเพราะว่าเราทำเพื่องานให้มันกระชับสำหรับตัวเราเองพอเราเต็มถ้วยเราก็จะเทใส่หม้อกรองซึ่งมีผ้าขาวบางกรองเอาไว้ หลังจากรีดเรียบร้อย เราก็จะเคลือบ หัวนมแพะด้วยน้ำยาเคลือบซึ่งเป็นสารจากธรรมชาติเป็นของบริษัท สาม เอ็ม แล้วก็จะนำแพะเข้าห้อง เตรียมตัวต่อไปออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เช่นเดิม ทีนี้น้ำที่ใช้จะต้องหมั่นเททิ้งอยู่ตลอดเวลา ให้ดูว่าการจะเปลี่ยนน้ำแต่ละรอบเนี่ยน้ำต้องมีความใสทุกครั้ง ตัวหนึ่งน้ำหนึ่งถังจะใช้ประมาณสองตัว ต่อหนึ่งถังผ้าก็จะเป็นหนึ่งผืนต่อหนึ่งตัว น้ำนมที่เราได้เราก็จะเข้า สู่ห้อง เตรียมพาสเจอไรซ์แล้วบรรจุเก็บ หนึ่งกิโลต่อหนึ่งถุงเราจะรีดนมตั้งแต่เวลาประมาณ หกโมงครึ่ง ไม่เกินเก้าโมงเป็นอย่างช้า แต่ของฟาร์มเราก็จะอยู่ในช่วงประมาณแปดโมงต้องเสร็จ แล้วก็นำน้ำนมดิบไปฟรีซแข็ง ถุงที่เราใช้จะเป็นถุง พี อี ขนาดหนึ่งกิโล แล้วเวลาเวลาจัดเก็บนม จะซีล เป็นลักษณะแบนๆ แล้วก็ใส่ฟรีซเพื่อง่ายต่อการจัดเก็บแล้วก็จะมีรหัส มีโค้ดประจำแต่ละถุงมีวันที่เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบแล้วก็นำมาใช้งาน ก็เริ่มจากการที่นำน้ำนมแช่แข็ง มาคายเย็น ใช้เวลาในการคายประมาณ ครึ่งวันเป็นอย่างเป็นอย่างน้อยหลังจากนั้นเราก็นำมาใส่ในภาชนะที่เป็นสแตนเลส อย่างดีแล้วเอาไปตั้งไฟ ให้อุณหภูมิ ประมาณ แปดสิบห้าองศา ใช้เวลาประมาณ หกสิบห้าวินาที แต่ในความเป็น จริงตรงที่ว่าถ้าเราใช้สำหรับอุตสาหกรรมชาวบ้าน ควรจะประมาณสัก แปดสิบห้าองศา ห้านาทีเป็นอย่างน้อยเพื่อฆ่าเชื้อโรคบางตัว หลังจากนั้นพออุณหภูมิได้เวลาได้นำนมลงจากเตาแล้วน็อกด้วยความเย็นให้เย็นลงอุณหภูมิเหลือสี่องศา หลังจากนั้นเราก็นำขวด เอาไปนึ่งในน้ำร้อน ให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วก็บรรจุด้วยน้ำนม หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซีต่อหนึ่งขวดค่ะ ผลิตภัณฑ์นอกจากนมพาสเจอไรซ์ถ้าบางโอกาสก็จะมี เป็นโยเกิร์ต หรือเต้าหวย แต่หลักๆเราจะนำนม ส่วนนั้นมาทำเป็น ผลิตภัณฑ์ เพราะว่าเราได้เป็นโอท็อปสี่ดาวของราชบุรี เช่นสบู่ ครีมบำรุงผิว โลชั่น สบู่เหลว ก็ลูกค้าก็จะตอบรับอย่างต่อเนื่อง ลักษณะของปากต่อปาก ด้วยความที่เรายังไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ เพราะฉะนั้นการโฆษณาประชาสัมพันธ์เป็นการใช้ทุนสูง เราต้องขายลักษณะ เข้าถึงตัว แล้วก็อาศัยลูกค้าที่ walk in เข้ามา แล้วก็ลักษณะปากต่อปาก แล้วก็มาเที่ยว แล้วก็ซื้อกลับไป ส่วนมากลูกค้าจะโทรมาสั่งทางโทรศัพท์ แล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์ค่ะ ของเสีย ของเสียเรามีบ่อน้ำ หนึ่งบ่อซึ่งอยู่ใต้ใต้ห้องรีดนม แต่เราก็จะทำวิถีชาวบ้านคือพอเต็ม เหลือสักอาทิตย์หนึ่งเราก็จะตักน้ำเสียออกจากฟาร์ม โดยที่เอาน้ำเสียนั้นน่ะ มาช่วยในการรดต้นหญ้า ต้นตะไคร้ซึ่ง ตะไคร้หอมต้นนี้ เราจะเอามาไว้เป็นสำหรับสมุนไพรสำหรับให้แพะ เป็นยากันยุงพวกนี้ค่ะ คือพยายามเอาทุกอย่างที่เป็นผลผลิตที่เกิดในฟาร์มเอามาให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อลดต้นทุน มูลแพะส่วนหนึ่งเราจะเป็นปุ๋ยสำหรับในฟาร์ม สองเราขายให้กับ กลุ่มชาวบ้านที่เขาปลูกผักแล้วก็เอาไปปลูกต้นไม้ อีกส่วนหนึ่งเราเอามาทำเป็นแก๊สถุงต้ม โดยแยกมาสองส่วนคือส่วนหนึ่งอยู่ตรงห้องห้องห้องนอนนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยู่บนโรงต้ม เพื่อเราต้องต้มน้ำอุ่นในการรีดนม ข้อเสนอจริงๆแล้วอยากจะบอกว่า ถ้าเกษตรกรตั้งใจจะทำตั้งใจเลยนะคะ ให้ศึกษา ค่อนข้างละเอียด เพราะว่าการจะทำนมแพะคุณภาพ ถามว่ายากไหม ก็พอสมควร แต่ถ้าเรามีหัวใจที่จะใส่ความยาก ก็จะ ไม่ใช่ปัญหา ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะทำนม ให้เป็นฟาร์มมาตรฐานและนมมีคุณภาพ เราต้องมองว่าตลาดของเราอะ อยู่ตรงไหน ตลาดต้องการอะไร เราต้องมองว่าตลาดที่เราจะไปเนี่ย สินค้าเราต้องตรงใจกับตลาด เราถึงสามารถจะทำผลิตภัณฑ์ให้ให้คงอยู่ได้ คราวนี้ย้อนมาตรงที่ฟาร์ม ถ้าเกษตรกร จะทำฟาร์มนมจริงๆ ต้องให้ เกษตรกรศึกษาอย่างอย่าง อย่างลึกซึ้ง ทั้งวิชาการทั้งฟาร์มที่จะให้ความรู้ แล้วก็ หมั่นที่จะ หาความรู้อยู่ตลอดเวลา ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานทุกอย่างให้เหมาะสมกับตัวเอง แล้วก็ แพะที่นำเข้ามา ควรจะเป็นแพะที่ปลอดโรคเลย สุขภาพของแพะ ก็มีส่วน ในการที่จะทำให้ นม มีคุณภาพหรือไม่ เป็นส่วนประกอบหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่ ของจะมีคุณภาพ อยู่ที่น้ำนมเป็นตัวหลักค่ะ คือถ้านมถ้านมออกมา ดีปุ๊บเนี่ย ผลผลิตอื่นๆ เช่นนมพาสเจอไรส์โยเกิร์ต ผลิตภัณฑ์ส่วน เครื่องสำอางเนี่ย ก็จะดีตามไปด้วยค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าตัวเองก็เริ่มจากการเป็นข้าราชการ เสร็จแล้วมีที่แปลงนี้อยู่ เป็นแปลงมะม่วง เรามองว่า ปีปีหนึ่ง มันเกิดจากการที่ว่าเราตัดหญ้าทิ้งไปโดยที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย เราก็มานั่งมองแล้วก็วิเคราะห์ว่าอะไรที่จะเป็นตัวช่วย ลด การใช้เงินตรงนี้ไป เราก็จะมองว่ามันมีสัตว์ประเภทไหนที่สามารถ ช่วยกินหญ้ากำจัดวัชพืชได้ แล้วก็มามองตรงที่ว่าเป็นแพะ เพราะว่าหนึ่ง เวลาเกิดปัญหา แพะป่วยหรืออะไรเราสามารถที่จะดูแล take care พาเข้าไปโรงพยาบาลได้ สุดท้ายก็ลงที่แพะ พอจบที่แพะเราก็มองว่าระหว่างแพะเนื้อแพะนมมีให้เราเลือก เราจะเลือกเอาอะไร ก็มามองเป็นแพะนมเพราะว่าหนึ่งนอกจากเรา ขายเป็นแพะขุน ขายเป็นสายพันธุ์ ขายเป็นแพะ เอ่อแพะรุ่น น้ำนมเราก็ยังสามารถไปแปรรูปเป็นเพิ่มมูลค่าได้มากกว่าสินค้าอื่นๆ อันนี้เป็นเป็นมันมันเป็นขบวนการคิด ที่ว่าเวลาทำอะไรเนี่ยเราต้องคิด อย่าง ต่อเนื่องว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะไปจบลงตรงไหน มันถึงจะมาลงตรงที่ว่าเราสุดท้ายเราตัดใจเลือกที่จะใช้แพะนม
น้ำนมแพะมีคุณประโยชน์มากมาย มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำนมแม่ และน้ำนมแพะ ยังดูดซึมได้ง่าย เนื่องจากมีขนาดของเม็ดไขมันเล็ก ซึ่งง่ายต่อ